มาแล้วค่ะ คลิปที่หลายๆคนรอคอยนะคะ คลิปเถียงนาน้อยของเฮานั่นเองเนาะจ้า หลายๆคนถามว่าเฮ็ดแล้วแล้วบ่น้องปุ๋ยว่าซั่นเนาะจ้า ก็คือแล้วไปประมาณจัก 98% เนาะจ้าพี่น้องค่ะ อีก 2% ก็ยังคงมีอยู่นะคะ ทุกคนก็ต่อเติมเติมแต่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ แล้วแต่สิคิดออกนะคะ ตอนนี้ที่นอนหมอนมุ้งปุ๋ยมีครบเบิดแล้วเนาะค่ะ ที่นอนกับปูผ้าปูเรียบร้อยนะคะ ครบเซตค่ะทุกคน มื้อนี้ปุ๋ยกับครอบครัวเนาะจ้ามาเฮ็ดกิจกรรมกันอยู่ที่เถียงนาน้อยของเฮานั่นก็คือตกปลานะคะ ตกปลาแล้วก็ปิ้งปลากินอยู่กับนี่ล่ะค่ะ เป็นกิจกรรมที่เด็กน้อยมักแฮงเนาะจ้านั่นก็คือตกปลานะคะพอตกปลาเสร็จแล้วเนาะจ้าก็ต้องย่างปลากินกับหม่องนี้เลยนะคะบ่คันเพิ่นบ่ยอมเนาะค่ะ เด็กๆเขาชอบมากนะคะ มีความสุขค่ะ ผ่านไปเพียงแค่1อาทิตย์จากธงนาสีเขียวๆจากอาทิตย์ที่แล้วค่ะ มามื้อนี้เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนคิดว่าอีกประมาณจักอาทิตย์หน้านี้เนาะค่ะเฮาก็สิได้เกี่ยวข้าวกันแล้วมื้อนี้บักหลายดีกับบักหลาเต้าน้อยตกปลาบ่ได้พอโตค่ะ ทุกคนก็จนว่าคุณยายมานะคะ เป็นคุณยายที่ตกปลาได้ค่ะ มาตั้งดนตั้งนานแล้ว คุณยายว่ายังตกปลาบ่ทันได้พอโตอยู่ว่าซั่นเนาะจ้ะคุณยายก็เลยเป็นคนนั่งตกปลาให้ค่ะ บรรยากาศเถียงนาเฮาค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ปุ๋ยก็จะเฮ็ดหน้าที่ในการขัวตั๊กแตนเนาะค่ะย่างลูกชิ้นนะคะ เสร็จแล้วก็จะตำบักแตงนำค่ะสำหรับแคร่ที่ปุ๋ยเฮ็ดไว้ค่ะ ทุกคนตอนนี้บ่ทันได้เฮ็ดหยังเพิ่มเลยนะคะ ขึ้นนั่งหลายคนบ่ได้จ้ะย้านมันหักนะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะบ่หักหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าเสาของเขาอะค่ะ มันบ่ทันได้แน่นนะคะ ปุ๋ยเองปุ๋ยก็แบบว่าบ่ทันได้เพิ่มเสาเข้าไปอีกเนาะค่ะ ถ้าเพิ่มเข้าไปอีกนี่ปุ๋ยมั่นใจเลยนะคะ ว่าแน่นแน่นอนนะคะ ตอนนี้อาจจะยังโยกเยกแน่จักน้อยนึงค่ะ ตอนนี้คุณยายตกปลาได้4โตแล้วเนาะค่ะ ทุกคนก็บ่ได้คาดหวังว่าจะกินให้มันอิ่มนะคะ มากินเอาบรรยากาศเนาะค่ะ เพราะว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมของเด็กน้อยเขาค่ะ ทุกคนแอวแม่ตั้งแต่เช้าๆพุ่นเนาะจ้ะอยากมาตกปลาอยากมาจีปลาอยู่นี่อหย่างประมาณนี้เนาะค่ะ ตอนนี้ปุ๋ยเองปุ๋ยก็ยังยุ่งๆอยู่กับตำบักแตงเนาะค่ะ แล้วก็ปิ้งลูกชิ้นนะคะ หน้าที่การคั่วปลารอบนี้ค่ะ ก็คงต้องยกให้เตาน้อยนะคะ ทุกคนมันต้องแบ่งกันเฮ็ดค่ะบ่คันนะคะ จะบ่ได้กินง่ายเลยค่ะ จะใส่ให้พ่อใหญ่กี่คั่วปลาก็จังใดจังใดอยู่เนาะค่ะ ทุกคนค่ะพ่อใหญ่กี่ก็แฮงตั้งแต่เฮ็ดอีหยังบ่เป็นจักอย่างเลยนะคะ ทุกคน เอาละบัดที่นี้ตัวแรกผ่านไปนะคะ ถือว่าสำเร็จค่ะ ทุกคนเตาน้อยเฮานี่ก็เก่งเติบอยู่เด้นี่ ลูกชิ้นก็ค่อยย่างไปเรื่อยๆเนาะจ้าเต้าก็น้อยนะคะไม้เสียบลูกชิ้นก็บ่มีเนาะจ้าค่อยๆเอาใส่แบบนี้นะคะเหล็กย่างก็เหล็กย่างเก่าๆดอกค่ะทุกคนค่ะมันก็เริ่มแบบว่าเหล็กหลุดออกแล้วก็ปานนั้นเนาะจ้าบักหลายที่เฮาหิวข้าวเนาะจ้าทุกคนก็เลยว่าให้กินข้าวกับลูกชิ้นไปซะก่อนเนาะจ้า
กินกับลูกชิ้นนั่นละตามป้าสุก
ถ้ากินปลาก็แล้วค่ะ ปลาก็บ่ทันได้คั่วอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยต้องกินข้าวกับลูกชิ้นไปซะก่อนเนาะจ้า บักหล้าเฮาเริ่มติดนิสัยบ่กินข้าวเที่ยงค่ะพี่น้อง พอยามเที่ยงมานี่สิบ่อยากข้าวโลดนะคะ พอตกบ่ายๆใกล้สิค่ำเนาะค่ะ ประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 นี่นะคะ จะเริ่มหิวข้าวแฮงค่ะทุกคน ถ้าหากว่าเฮ็ดกับข้าวนำบ่ทันนี่นะคะ ก็คือแบบหน้ายุ่งเลยล่ะ อีกจักหน่อยเกี่ยวข้าวออกเนาะจ้า บรรยากาศเถียงนาน้อยเฮาก็จะเปลี่ยนไปอีกนะคะ ทุกคนค่ะ มีแทบจะทุกฤดูกาลเลยนะคะ ปุ๋ยเฮ็ดเถียงนาหลังนี้ขึ้นมาในช่วงที่เข้าพรรษาแล้วพอดีเนาะค่ะทุกคนค่ะ เข้าพรรษาแล้วจักมื้อนี่ล่ะ ปุ๋ยก็เฮ็ดขึ้นมานะคะ ณ ตอนนั้นเนาะค่ะ ก็ยังคิดอยู่เลยนะคะ ว่า เอ๊ะ เฮ็ดเถียงนาช่วงเข้าพรรษานี่เฮ็ดได้บ่น้อ มันสิผิดฮีตผิดคองบ่น้อ อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ก็คิดไปคิดมานะคะ ในหลักความเป็นจริงเนาะค่ะ ถ้าหากว่าเฮาเฮ็ดเถียงนาแล้วฝนบ่ตกฮำน่ะ บ่น่าจะเป็นหยังนะคะ โดยส่วนมากแล้วเนาะจ้า ปุ๋ยจะเน้นในหลักของความเป็นจริงเนาะค่ะทุกคนค่ะ ซะมากกว่า เว้าง่ายๆว่าเอาฤกษ์สะดวกว่าซั่นเนาะจ้า มื้อนี้ปุ๋ยก็กะว่าจะกินข้าวแลงอยู่นี่เลยเนาะค่ะพี่น้อง กินให้มันแล้วแลงไปเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาประมาณจัก 4 โมงแลงแล้วล่ะค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะมาปิ้งปลากินกับเด็กน้อยแค่สองคนนะคะ แต่ว่าคุณยายก็มาค่ะ คุณยายก็ถือเอาหม้อตั๊กแตนมาขั่วอยู่พี้พร้อมเนาะค่ะพี่น้อง สักพักหนึ่งพ่อใหญ่กี้ก็ตามมาเนาะจ้า แล้วบัดทีนี้นะคะ สักพักหนึ่งหลานน้อยก็นำมาคือกันเนาะค่ะ พอดีเพิ่นแวะเอาข้าวต้มมาให้เนาะค่ะทุกคน ข้าวต้มมัดน่ะนะจ้า แล้วก็มีหลานมาเพิ่มอีกผู้หนึ่งเนาะจ้า มาได้จังหวะพอดีเลยนะคะ ปิ้งปลาสุกพอดีเนาะจ้า มาฮอดก็กินเลยนะคะ เป็นกิจกรรมของเด็กน้อยอีหลีค่ะมื้อนี้นะคะ เด็กๆเขามีความสุขมากนะคะ ถึงแม้ว่าปลาสิยังโตบ่ทันใหญ่เนาะค่ะ แต่ว่าเนื้อก็หวานมากๆเลยนะคะ ก็คงต้องให้เด็กน้อยเขากินก่อนเนาะค่ะ แค่ให้เด็กน้อยเขากินอิ่มนี่ก็โอเคแล้วนะคะ ผู้ใหญ่แบบเฮาเนาะค่ะ กินยามใดก็แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณยายก็จะกินทีหลังเนาะจ้า เดี๋ยวเพิ่นก็จะเอาไปกินพุ้นล่ะค่ะ เถียงนาหลังใหญ่นะคะ คุณตาก็จะได้กินนำเนาะค่ะ ยายก็กำลังตกปลาอีกอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวจะปิ้งไว้ให้อ้ายนะคะ ทุกคน อยากจะได้ปลาตัวใหญ่ๆอยู่คือกันเนาะค่ะ แต่ว่าปลาก็ใหญ่นำก็บ่ทันนะคะ มื้อนี้ว่าสิซื้อปลานิลตัวใหญ่ๆมาเผาสู่บักหล้าเฮากินอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าก็ลืมซื้อนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันเนาะค่ะ กินปลาซื่อบ้างนะคะ เพราะว่าปลาตัวนี้มันก็ยังน้อยแฮงอยู่เนาะค่ะ เอาไว้ถ้าตกกินช่วงปีใหม่ ช่วงหน้าแล้งบ้างเนาะค่ะ เพราะว่ายามนั้นมันก็สิหาปลายากเด้บาดนี้ ปีนี้ปุ๋ยบ่ได้เลี้ยงกบค่ะทุกคน เลี้ยงตั้งแต่ปลานะคะ ปลาดุกปุ๋ยก็ลงไว้ประมาณ 500 โตนี่ล่ะค่ะ เลี้ยงไว้พอให้คุณตาคุณยาย ให้คนในครอบครัวเฮาได้กินเนาะค่ะ บัดลางเทื่อว่ามื้อใดบ่มีแนวกินเนาะค่ะ บ่ได้ไปตลาด บ่ได้ซื้อของมาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็ยังไคแน่ที่มีปลาอยู่ในบ่อเนาะจ้า เผลอแป๊บเดียวค่ำซะแล้วค่ะทุกคน มาเบิ่งบรรยากาศห้องนอนของเฮาเนาะค่ะ อยู่ที่เถียงนาน้อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ มื้อนี้ปุ๋ยกับบักหลายดีจะนอนอยู่ที่เถียงนาหลังนี้กันนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากๆนะคะ ลมพัดเย็นวีวีเลยเนาะค่ะ อุณหภูมิก็สิอยู่ที่ประมาณ 25 องศานี่ล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ ปุ๋ยกะมานอนอยู่ที่เถียงนาน้อยของเฮาเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ อากาศเย็นค่ะ เริ่มเย็นแล้วนะคะ หนาว อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ 24-25 องศานะคะ ณ ตอนนี้ก็คือแบบเย็นสบายเลยค่ะ บ่ได้หนาวแฮงขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าใส่เสื้อแขนกุดแบบนี้ก็เย็นอยู่นะคะ ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยเนาะ เพราะว่าคือปุ๋ยน่ะเป็นคนขี้หนาวนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเย็นนะคะ แล้วก็มานอนกับบักหลายดีเนาะจ้าพี่น้อง หลายๆคนก็ถามมาเนาะค่ะ ว่าบ่ย้านบ่น้องปุ๋ย อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ ก็กลัวนะคะ ทุกคนก็ย้านอยู่นะคะ แต่ก็คิดว่าบ่มีหยังหรอกนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่นาของเราเองนะคะ แล้วก็เถียงนาของปุ๋ยบ่ได้อยู่ติดถนนนะคะ ถ้าคืออยู่ใกล้ถนนนะคะ มันก็จะมี เขาเอิ้นว่ามันจะมีรถผ่านเนาะ ถ้าเขารู้ว่าเราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายค่ะ แต่ว่าก็คือในรอบๆเถียงนาของปุ๋ยก็จะมีเถียงนาคุณตาคุณยายอยู่นะคะ ก็อยู่ใกล้กันอยู่เนาะค่ะ บ่ได้อยู่ไกลแฮงนะคะ ห่างกันประมาณแบบ 200 เมตรประมาณนี้นะคะ ห่างกันประมาณสัก 200 เมตรเนาะค่ะ แล้วก็มีบ้านพี่สาวนะคะ แล้วก็มีเถียงนาของลุงอยู่เนาะค่ะ ของอ้ายอะแหละนะคะ พี่ชายอยู่ค่ะ แล้วก็ถัดจากนาปุ๋ยไปเนาะค่ะ ก็จะมีนาอีกนาหนึ่งนะคะ เพิ่นกะอยู่คือกันค่ะ ก็คือมันจะกลายเป็นบ้านไปแล้วอะค่ะทุกคน มันแต่แค่มันเป็นแบบนาไผนามัน มีเฮือนอยู่จั่งซี้นะค่ะพี่น้อง มีบ้านอยู่นะคะ มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ บางคนกะเป็นห่วงเนาะค่ะ ย้านแบบมีคนแบบไม่หวังดีกับเรา อย่างประมาณนี้นะคะ คือถ้าคนที่ไม่ได้ติดตามปุ๋ยก็จะไม่รู้นะคะ ว่าปุ๋ยมีเถียงนาอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเป็นคนที่บ่เคยเข้ามานะคะ ก็จะไม่รู้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนาะ ปุ๋ยกะ มื้อปุ๋ยมานอน ปุ๋ยก็บ่ได้ลงคลิปนะคะ ว่าปุ๋ยมานอนจั่งซี้นะ แบบประมาณนั้นนะคะ มานอนกับคนน้อยเนาะค่ะ แล้วก็หมานะคะ <laughs> มากับหมา บางทีหมาก็มานอนด้วยนะคะ มาอยู่นะคะ ว่าจะไปเอาหมาน้อยมาเลี้ยงอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ เลี้ยงแบบอยากให้เขามาอยู่กับเราเลยจั่งซี้นะ เพราะว่าหมาตัวนั้นเขาก็อยู่เถียงนาอีกหลังหนึ่งอะแหละนะคะ ปุ๋ยก็มีหมาอีกตัวหนึ่ง นี่แหละค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะ เป็นประมาณนี้เลย ที่นอนของเฮาค่ะ นี่นะคะ ปูผ้าปูที่นอนแล้วนะคะ น่านอนขึ้นเยอะนะคะ ที่นอนก็สีน้ำเงิน คนก็ใส่ชุดสีน้ำเงินมาทั้งสองคน ปานว่านัดกันค่ะพี่น้อง แต่ไม่ได้นัดกันเด้ <laughs> สะดวก เอาตามสะดวกค่ะ แต่บังเอิญมันเข้ากันนะคะ เข้ากันกับชุดนอน แล้วก็เข้ากันกับที่นอนเลยนะคะ ทุกคนคะ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ช่วงนี้ปุ๋ยอาจจะลงคลิปบรรยากาศที่เถียงนาหลังนี้บ่อยขึ้นนะคะ เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็คลิปถัดไปจะพยายามแบบว่าจะเฮ็ดแคร่ให้มันแล้วเนาะค่ะ แล้วก็จะพัฒนารอบๆเถียงนานะคะ ก็คือทำให้มันสะอาดขึ้น เพราะว่าตอนนี้หญ้ามันขึ้นยาวแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามื้อนี้อะค่ะ ช่วงเช้าปุ๋ยกะยากนำงัวแน่เนาะค่ะ งัวก็เป็นลัมปีนะคะ อาจจะไม่รอดนะคะทุกคน แต่ก็เราก็ดูอาการน้องไปก่อน เพราะว่าน้องกินนมบ่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ซักเสื้อผ้าเนาะค่ะ ซักเสื้อผ้า ก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดพัฒนาหม่องนี้นะคะ ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคน กะเดี๋ยวจั่งมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะพยายามอัปเดตลงเรื่อยๆแหละค่ะ พยายามลงคลิปทุกวันนะคะ ไม่หายไปไหนค่ะ ยกเว้นว่ามื้อใดยากแฮงอีหลีก็อาจจะบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะพี่น้อง โอเค สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ